มาแต่งหน้าไปเจอเพื่อนกันค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ทุกคนได้นัดเพื่อนที่สนิทมากๆตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้วค่ะ แถมยังได้เจอหลานน้อยอีก 2 คนค่ะทุกคน ซึ่งฉันยังไม่มีเลย แล้ววันนี้นะจ๊ะเราจะมาในลุคสาวยุค 2000 ค่ะ ซึ่งสาวยุค 2000 นะจ๊ะเขาก็จะตาสีสว่างแล้วก็สีชัดมาก ตอนแรกในใจเลยก็คือต้องมีอายแชโดว์สีฟ้าเข้าแหละ แต่แม่เอ้ยลืมเอา palette สีฟ้ามาก็เลยเหลือแต่สีชมพูจ้า ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มโดยการตบตัวเองเจ็บน้อยที่สุดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วตบเข้าไปค่ะทุกคน
และความลับนางฟ้าของเราก็คือ
cushion ตัวเนี้ยคือหมดไปตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าแอบเอา cushion ตัวอื่นใส่เข้าไป
รู้ไหม cushion ตัวอื่นที่ฉันพูดมาก็คือฉันผสมเองด้วยนะจ๊ะว่าไป
ก็คือเราไปอยู่ไหนมาไม่รู้ทุกคน เพราะว่าเราเพิ่งจะมารู้ว่าฟองน้ำที่มันอยู่ในตลับ cushion เนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้แล้วก็เติมได้จ้ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทาเปลือกตาด้วยสีชมพูพีชค่ะทุกคน
ทุกคนอยากให้มันชมพูขนาดไหนสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วก็มาขึ้นคิ้วกันได้เลยค่ะทุกคน
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเขียนเฉพาะโครงด้านล่างนะคะ แล้วก็จะใช้หัวแปรงเนี่ย blend เข้าไปค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะร้องขอความช่วยเหลือจากมือที่ 3 ค่ะ
มือที่ 3 มีความสำคัญก็วันนี้แหละเธอตอนนี้นะคะเราจะใช้เป็นดินสอเขียนลงไปก่อนนะคะ
ตอน
เพื่อที่จะวาดโครงแล้วก็จะใช้แบบเจลเนี่ยวาดเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ หางตาของเราวันนี้นะคะ จะยาวจนสามารถคล้องหูได้จ้ะ <laughs> พูดเวอร์จะบอกว่ายิ่งยาวยิ่งน่ารักนะเธอว่าไป กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วอย่าลืมกรีด inliner ด้วยนะจ๊ะ
ว้ายคุณน้าปากฉันซีดมาก ขออนุญาตเติมลิปค่ะ
สีเสร็จแล้วเนาะขออนุญาตเพิ่มความฉ่ำด้วยลิปบาล์มนิดนึงจ้า
สูถอยไปคอยสิแปลงร่างเป็นนาตาชาขนตางอน
เออว่าบาปขนตาฉันมันขนตาควายนะ ที่มันพุ่งลงอ่ะ
ฉันต้องตัดขนตาอย่างยากลำบาก
เพื่อที่จะทำให้มันเป็นนาตาชาขนตางอนให้ได้
เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาปัดขนตาเป็นสีน้ำตาลน้ำใจค่ะ
ไม่ใช่ไรคุณนะ เพราะว่าหนูลืมเอาที่ปัดขนตาสีดำมาค่ะ ขนตาบนเสร็จแล้วจี๊ดเธออย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะจ๊ะ
ในส่วนของการเป็นสาวแก้มใสวันนี้นะคะ เราจะปัดทั้งแก้มปลายจมูกปลายคางแล้วก็หน้าผากนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันชมพูไปเลยทั้งใบหน้า
และทรงผมวันนี้ง่ายมากทุกคนปล่อยผมแล้วก็ติดกิ๊บสองตัวน่ารักน่ารัก
และนี่ก็คือ total look ของวันนี้ค่ะทุกคนน่ารักไหม